โอเคครับผมนี่เป็น GPX Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ นะครับคันนี้นะครับผมพิเศษสุดๆเลยนะครับ วิ่งมาแค่ แปดร้อย โลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จดปี สองสิบ เดือน เจ็ด นี่เองนะครับผมเนี่ยฮะไวสุดๆเลยนะครับดูดอกดอกยงดอกยางนะครับ ลึกตึบเลยนะครับผม แปดร้อย โลแท้นะครับคันนี้นะครับ โอเค ดูดอกยางหลังนะครับคันนี้นะ ลึกตึบเลยนะครับเนี่ยนะครับ แปดร้อย โลแท้ๆนะครับ สภาพใหม่กิ๊บนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้นะครับผมโอเคเราไล่ไปดูเลยนะครับผมว่ามันใหม่ยังไงนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้เข้าดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ใหม่มากๆแล้วครับคันนี้นะครับนี่ดูได้เลยนะครับแฟลงแฟริ่งถังนะครับใหม่สุดๆนะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับคันนี้ใหม่กิ๊บโอเคโช้คให้เป็นโช้คหัวกลับมานะครับคันนี้ดิสเบรกนะครับแต้มเติมอยู่หมดนะครับเนี่ยนะครับผมใหม่มากครับ สวยจริงๆ ปีสองศูนย์เดือนเจ็ดนะครับ จดมาคันนี้นะครับดูล้อข้างนี้บ้างครับ นี่นะครับ สวยมากครับ ดูได้เลยนะครับผมไล่ไปดูชัดๆนะครับแฟลงแฟริ่งนะครับ ใหม่กิ๊บนะคันนี้โอเคดูได้เลยครับ เครื่องครับน็อตเนิร์ดคมนะไม่มีขยับแรงสิ้นนะครับ โช้คนะครับ ใส่กิ๊บเลยนะครับ ดูได้ครับ ฝุ่นฝุ่นแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนี่ฮะสตรงสเตอร์ใหม่มากนะครับ ดูดูได้เลยครับเหมือนสเตอร์ใหม่เลยนะครับผม โซ่ไม่เคยตั้งนะครับ แต้มยังอยู่เลยนะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับผมเนี่ยแต้มเติมยังอยู่หมดนะครับ ครบเลยนะครับผมโอเคไล่ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับแต้มเติมอยู่ครบหมดนะครับดิสเบรกแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับอันนี้นะครับดูข้างในโช้คข้างนี้นะเห็นไหมเลยใหม่มากๆโอเคครับไล่ดูบนถังครับนี่ฮะสภาพนะครับโอเคครับดูหน้าไมล์ครับผมคันนี้นะครับแปดร้อยโลนั่นเองนะครับแปดร้อยสามสิบสองโลนะครับเนี่ยกดได้หมดครับไมล์มวยนะครับผมโอเคดูข้างหน้าครับมี Daytime Running Light มานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องเลยครับผม มาง่ายๆครับนิ่มๆเลยนะครับรถใหม่นะครับ คันนี้ ก็เดิมๆนะครับเสียงโครงเสียงเครื่องนะครับ เหมือนรถใหม่นะครับ แต่ดูไฟสูงต่ำนะครับ ติดหมดนะครับผมรวมถึงไฟดิฟด้วยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วดูไฟท้ายครับ นี่นะครับ ตอนนี้ถือว่าใหม่สุดๆแล้วนะครับ เรียกได้ว่าคนหา Demon GR หนึ่งร้อยห้าสิบ มือสองอยู่นะครับ ถ้าอยากได้สภาพแบบกริบๆใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้นะครับผมหาสภาพดีๆอยู่คันนี้ผมแนะนำเลยครับแต่ที่ผมไม่ ดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเบิ้ลกันให้ฟังเลยนะครับ แบบบู้นะครับวันนี้เครื่องแน่น แน่นจริงๆนะครับผมรถใหม่เลย โอเคครับคันนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่หา ซี บี เอ็กซ์ Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ อยู่นะครับก็คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับหาสภาพดีๆสวยๆกิ๊บๆก็คันนี้นะครับตอบโจทย์เลยนะครับผมราคาถือว่าไม่ได้แรงนะครับ ถ้าเทียบกับมือหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ